สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ก็เจอกันที่ใต้ต้นส้มโอนะคะ เราจะมาทำอะไรกับต้นส้มโอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะทำอะไรกันไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะส้มโอเรากำลังออกผลนะคะ หรือออกลูกนะคะ กำลังเริ่มเต็มเลยนะคะ หลังจากที่ยายแมวเก็บผลผลิตไปได้หลายรอบแล้วนะคะ แล้วต้นนี้เป็นพันธุ์ขาวแตงกวานะคะ เป็นพันธุ์ที่หวานอร่อยนะคะยายแมวก็ทำการตอนกิ่งเขาไว้นะคะ เพราะว่าจะเอาไว้เพาะพันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่อร่อยนะคะ การตอนกิ่งส้มโอนะคะ เพื่อนๆจะยากกว่าหรือจะต้องใช้เวลานานกว่าการตอนกิ่งพันธุ์อื่นๆนะคะ พวกมะนาวหรือว่ามะกรูดหรือว่าพวกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดจะตอนนะคะ ก็ตอนช่วงหน้าฝนนะคะ อาศัยน้ำฝนได้นะคะ แล้วเขาก็จะออกรากนะคะ แต่ก็จะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ยายแมวไม่ได้มาตอนนะคะยายแมวจะ มาตัดกิ่งตอน เพราะว่าเขาออกรากแล้ว เราจะมาตัดกิ่งตอนไปชำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายแมวจะใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้นะคะ ตัด ก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่แต่ก็กรรไกรเรา คมค่ะ สามารถตัดได้ค่ะ ค่อยๆนะคะเพื่อนๆ อ่าถ้าเป็นกิ่งมะนาวนะคะ จะใช้เวลาตั้งแต่ ยี่สิบ วันขึ้นไปนะคะสำหรับการตอนกิ่งมะนาวก็ ยี่สิบ วันก็เริ่มออกรากแล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้อีก สิบห้า วัน เพื่อให้รากเขางามนะคะ แต่ส่วนส้มโอนะคะ อย่างน้อยต้องมี สี่สิบห้า วันถึง สอง เดือนนะคะ ในการตอนนะคะ แล้วก็จะต้องทิ้งเขาไว้ให้ออกรากอีกเป็นเดือนนะคะเพื่อนๆก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ อ่าได้แล้วค่ะเพื่อนๆ กิ่งนี้จะใช้ระยะเวลาการตอนนานมากนะคะ รากเขาก็ยังออกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตุ้มตอนเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นรากเท่าไหร่นะคะ แต่ข้างในออกเยอะแล้ว เดี๋ยวเรานำไปชำกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดกิ่งตอนมาแล้วนะคะ เราก็จะมาชำลงตะกร้านะคะ วัสดุของเราก็จะมีตะกร้าหรือเข่งหรือว่าอุปกรณ์ถุงดำอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถมารองรับกิ่งตอนโตๆหรือใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไซส์มะนาวเราก็จะใช้แค่ถุงดำก็ได้นะคะ แต่ส้มโอเขาจะเป็นกิ่งใหญ่นะคะ ก็จะเป็นกระแป๋งกระถางตะกร้าอะไรก็ได้ที่สามารถรองรับเขาได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ เพราะว่า เราปล่อยไว้เขาก็จะเป็นภาระของกิ่งตอนเขานะคะ เราตัดเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่เองนะคะเพื่อนๆยายแมวก็จะตัดออกเลยค่ะ เราตัดออกแล้วเขาจะได้ไม่ทำงานหนักจะได้ไม่ต้องนำอาหารไปเลี้ยงกิ่งแขนงพวกนี้นะคะก็จะเลี้ยงแค่ลำต้นของเขาหรือว่ากิ่งก้านของเขาแค่นั้นนะคะแค่นี้เขาก็จะต้องใช้ อาหารจำนวนมากอยู่แล้วนะคะ จะไม่ต้องเสียพลังงานในการไปเลี้ยงตามแขนตามแขนงเขานะคะเดี๋ยวเราก็จะนำดินที่เราเตรียมนะคะใส่ไปในตะกร้าหรือภาชนะที่เราจะนำมาชำนะคะอันดับแรกยายแมวก็จะตัดถุงพลาสติกออกค่ะ เพื่อนๆ จะต้องตัดออกทุกครั้งนะคะเวลาเราชำค่ะจะต้องตัดออกทุกครั้งนะคะ ค่ะเห็นไหมคะรากเขาก็จะออกบริเวณนี้นะคะพอสมควรเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่ยายแมวตอนนะคะก็ไม่ค่อยได้ไปรดน้ำเท่าไหร่เพราะว่าเป็นกิ่งที่อยู่สูงนะคะเวลาตอนกิ่งไม้หรือกิ่งต้นพืชต้นไม้ทั่วไปนะคะเพื่อนๆให้อยู่ในระดับที่เราสามารถรดน้ำได้เขาก็จะออกรากให้เราไวแล้วก็เยอะนะคะแต่นี่ก็ถือว่าเยอะนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแล้วรากเขาจะสมบูรณ์ก็คือรากเขาจะต้องสีเข้มนะคะไม่สีขาวนะคะเห็นไหมคะ เขาจะออกเหลืองๆนวลๆเข้มๆแล้วก็คือเขาพร้อมที่จะลงชำได้แล้วค่ะออกก็จำนวนเยอะค่ะอยู่ในขุยมะพร้าวจำนวนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมาชำเขาก็จะติดง่ายขึ้นนะคะสำหรับรากแต่ทางที่ดีนะคะเพื่อนๆแช่น้ำไปก่อนค่ะเพื่อให้เขาอุ้มน้ำหรืออมน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้อมน้ำเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินใส่ภาชนะกันก่อนค่ะก็จะเป็นดินหมักที่ยายแมวทำเองนะคะก็เป็นเศษใบไม้เศษมูลสัตว์ต่างๆนะคะ ยังมีด้วงเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกิ่งที่เราแช่น้ำไว้นะคะขึ้นมาเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะถึงจะขุยมะพร้าวออกมากก็ไม่เป็นไรนะคะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะอัดดินให้แน่นเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นกิ่งส้มโอที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะเราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะเราจะต้องหาไม้มาช่วยเขานะคะก็จะเอาไม้มาค้ำไว้ค่ะ แล้วเราก็จะนำเชือกปอมารัดเพื่อให้ยึดติดกับไม้นะคะ ต้นเขาก็จะไม่โยกไม่คลอน ไม่เอียงไม่อะไรไปทางไหนนะคะ ผูกให้แน่นเลยค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเด็ดออกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราบำรุงเขาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การชำต้นไม้กิ่งตอนนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีต้นไม้ที่จะตอนก็ตอนไว้ได้นะคะ ขยายพันธุ์เองไม่ต้องไปซื้อหานะคะ ยิ่งผลไม้หรือต้นไม้ต้นพืชที่เราตอนนะคะ เราชอบกินแล้ว แล้วรสชาติดีนะคะ เราก็สามารถขยายพันธุ์เองได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อ เสี่ยงกับการที่รสชาติจะออกมาไม่ถูกใจนะคะ ถ้าต้นไหนถูกใจเราก็ตอนเก็บไว้ได้นะคะ หรือว่าตอนเอาไปปลูกบริเวณที่ว่างๆก็ได้นะคะ การตอนกิ่งไม่ใช่เรื่องยากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำก็ลองตอนกับต้นไม้ต้นพืชของเพื่อนๆที่บ้านได้นะคะ ว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วได้ผลผลิตหรือว่าออกมาอย่างที่เราต้องการนะคะ เราจะรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การตัดกิ่งตอนส้มโอมาชำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพอได้ความรู้หรือว่าถูกใจในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าทำแล้วสำเร็จเราจะรู้สึก สุขใจค่ะ